ปั้มน้ำฝืดครับ มาดูกันว่าทำไมฝืดมันมีอะไรอยู่ข้างใน ได้ยินเสียงไหม นี่อะไรออกมา เดี๋ยวแกะดูครับ เศษดินเศษหินทั้งนั้นเลยครับ มันเลยติด ไม่ไม่ได้เสียงได้ยินเสียงอะไรแล้ว เรียบร้อย ก็ล้างได้แล้ว นี่ต้องระวังครับสิ่งสกปรกเข้าไปในตัวนี้เนี่ย มันทำให้มันติด นี่ครับ เห็นไหมนี่หอย นี่หิน เศษไม้ หอย ก็ไม่ได้ใช้ตะแกรง สูบน้ำจากลำธาร จริงๆต้องใช้ตะแกรง พลาสติกหรือตะแกรงลวดห่อไว้ครับ นี่ ล้างออกแล้ว